สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับมันมีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้า Suv นะครับ ขนาดกลางนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับเป็น Nissan X-Trail สองจุดศูนย์ XTRONIC CVT นะครับ เกียร์ออโต้สีดำปี สองพันสิบสอง นะครับ ใครที่กำลังมองหารถ Suv ขนาดนี้อยู่นะครับบอลบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เพราะว่าราคาคันนี้ย่อมเยามากๆเลยนะครับ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปชมรถกันดีกว่านะครับ เชิญครับครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้า X-Trail นะครับ ที่บอลได้นำเสนอไปนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ บวกกระจังหน้านะครับ รมดำแล้วก็มีโครเมียมด้วยของนิสสันเลยสวยๆเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับบอลต้องบอกก่อนเป็นรถนะครับ ที่ลูกค้านำมา turn นะครับ เอา X-Trail นะครับ รถผู้บริหารของเราไปนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ body รอบคันนะครับบอลให้เลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับ สวยๆ กิ๊บๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนข้อดีของ Suv คันนี้นะครับ คือให้กำลังนะครับที่ดีมากเลยนะครับในการขับขี่แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด แรงม้านะครับ ตัวนี้บอลบอกก่อนเลยได้ยางใหม่ด้วยนะ เนี่ยตัวยางเนี่ยเป็นยางปี สิบเก้า พร้อมล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ ให้ความลงตัวมากๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวท้ายเนี่ยเป็นแนวแบบ Suv ห้า ประตูเนาะ นะครับ แล้วก็ มีโครเมียมนะครับแทบจะทั้งคันเลย นะครับ สวยๆเลยบอลต้องบอกก่อน นะครับ และคันนี้สามารถเติมน้ำมันนะครับ แก๊ส เก้าสิบเอ็ด แก๊ส เก้าสิบห้า นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่ประมาณ สิบจุดห้าเก้า กิโลลิตรนะครับผมไปดูด้านในกันบ้างดีกว่า ตัวนี้เป็นปุ่ม keyless แล้วนะครับ สามารถกดเปิดปิดหรือปลดล็อกได้เลยนะครับ จากปุ่มนี้นะครับ ในตัวเบาะข้างในเนี่ย เป็นเบาะนะครับ สีดำนะครับ เบาะหนังเลย เลี่ยมๆสวยๆแบบนี้เลยนะ นะครับ ใครที่สนใจก็มาดูตัวจริงได้สำหรับเบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเลยนะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยบอลต้องบอกก่อนอย่างนี้เลย นะครับ ในตัวส่วนพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยอ่าสามก้าน นะครับ แล้วก็คันนี้ที่ว้าวว้าวว้าวเนี่ยครับไมล์เพียงแค่แสนสองนะครับรถปีสิบสองตกเฉลี่ยแปดปีไมล์แสนสองเนี่ยวิ่งประมาณแค่ปีละหมื่นห้าพันกิโลเท่านั้น นี่ดูคอนโซลครับคอนโซลเนี่ยใหม่เล้าๆเลย นะครับ ยังมีช่องเก็บสัมภาระตรงนี้ด้วยนะครับ เก็บของได้เยอะเลยนะครับ ในส่วนของวิทยุเนี่ย เป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วถึง แปด นิ้วได้เลยนะ สามารถเชื่อมบลูทูธนะครับ รับโทรส่งโทรศัพท์ได้เลย ยู เอส บี iPod ทุกอย่างครบๆนะครับ ตัวแอร์เป็นแอร์ manual นะครับ แอร์ปรับมือและตัวเกียร์เนี่ย เป็นเกียร์ออโต้ CVT นะครับ สามารถเลือกโหมดขับขี่ได้ถึง สอง แบบเลย เป็น manual ก็ได้ ออโต้แบบเดียวก็ได้ นะครับ ห้องโดยสารตัวนี้ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ และบอลบอกก่อนเลยรถคันนี้เดิมสนิทจริงๆนะครับ บอกเลยว่าเดิมสนิทจริงๆนะครับ เดี๋ยวบอลพาไปชมห้องเครื่องกัน ว่าเดิมสนิทของบอลเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะ นะครับสำหรับตัวห้องเครื่องเนี่ยเครื่องยนต์อย่างที่บอกไปเป็นเครื่องยนต์ สองพัน นะครับ ให้ขุมกำลังกำลังที่แรงใช้ได้เลยนะครับ นี่ให้พี่ๆดูน็อตเดิมนะครับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะเลยนะครับ ตัวถังเดิมเลย ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ไล่มาที่คานนะครับ เดิมแบบว่าสวยกิ๊บจริงๆนะครับพี่ นี่ดูดิ พี่ๆดูครับ เดิมจริงๆนะครับ นี่ เดิมแบบว่ากิ๊บๆนะครับบอลบอกก่อนเลยนะครับ รับประกันว่าคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ อ่ะถึงช่วงเวลาแจ้งราคาแล้วนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เท่านั้นรถปี สิบสอง Suv นะครับ แล้วก็ผ่อนคร่าวๆเนี่ยหกปีเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง เรายังมีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะหนึ่งปีเต็มนะครับ แล้วก็ ถ้าสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ออกรถเพียง เจ็ดพัน บาทนะครับ บอลแถมฟรีประกันภัยให้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ โทรมาหาบอลได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง ห้า สอง สอง นะครับ หรือว่าอยากเข้ามาชมรถจริงก็โทรมาเลย เดี๋ยวบอลพาและอธิบายออปชั่นตัวรถอีกทีนึงให้พี่ๆทุกคนได้ดูนะครับ บอลขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ